สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมา ส่องรายละเอียดของเหรียญรุ่นไตรมาส63นะครับ นี่อันนี้จะเป็นพิมพ์ เสือคาบแก้วนะครับ นี่ หลวงพ่อจะมาในรูปแบบของครึ่งองค์นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเสือคาบแก้วนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ เรามาดูรายละเอียดเหรียญนี้กันนะครับ นี่ อันนี้ของพี่ป๋องสุพรรณการันตีนะครับนี่ ไตรมาส63นะครับขึ้นชื่อว่าไตรมาสนะครับก็ จัดว่าเป็นพระหลักอีกหนึ่งองค์นะครับหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับพระหลักอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดคมชัดมากนะครับที่ สังกตินะครับจะตอก ตัวอุนะครับนี่ ด้านล่างก็จะเป็นรูปเสือคาบแก้วนะครับ นี่ สวยจริงๆนะครับนี่ รายละเอียดนะครับพระแท้ดูง่ายพี่นะครับนี่ ยันจะต้องคมชัดนะครับนี่ ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับไตรมาส63นะครับ พี่ๆบางท่านอาจจะ งงบางท่านอาจจะยังไม่เคยจับเหรียญนี้นะครับก็จะมองหาว่าเอ้ยเลขโค้ดอยู่ไหนนะอะไรเงี้ยนะครับ เลขโค้ดนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ ด้านล่างของเหรียญนะครับนี่ ตูดเหรียญนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเลขโค้ด9545นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ9545นะครับเลขโค้ดขององค์นี้นะครับ นี่ พระหลักสวยๆแบบนี้นะครับ พี่ๆก็ ลอง ศึกษาลองหากันดูนะครับแต่ผมมองว่าหนึ่งคนก็มองว่าสวยนะครับ พระสวยนะครับ ส่วนเรื่องราคาแรงไม่แรงอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ต้องลองหาดูนะครับ ขอบคุณครับ